สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นฮั่งเส็งนะคะ รอบบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งทางช่อง เทวี Channel นะคะ ได้ทำเกี่ยวกับหุ้นต่างๆนะคะ รัฐบาลไทย ออมสิน ซึ่งก็จะมีตัวอย่างเช่นนะคะ ก็จะเป็นหุ้นนิเคอิเช้า นิเคอิบ่าย หุ้นเยอรมัน ดาวโจนส์ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ คำเตือนนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และอยากแบ่งปันแนวทางหุ้นให้เพื่อนๆได้รับชมเท่านั้น ไม่มีเจตนาชักชวนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ มาดูผลหุ้นรอบเช้ากันนะคะ หุ้นฮั่งเส็งของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ บน เจ็ดหนึ่งแปด ล่าง เก้าแปด ค่ะ เลขเมื่อเช้านะคะ ให้เด่น เก้า และเด่น หก ก็เข้าไปที่เด่น เก้า นะคะ และเข้า เก้าแปด ตรงๆนะคะ เข้าไปที่เลขล่าง เก้าแปด เลยนะคะ หากท่านใดได้รับชมคลิปของเมื่อเช้านะคะ ก็เห็นว่ามีเลข เก้าแปด อยู่นะคะ มาดูเด่นในรอบบ่ายนะคะ ก็จะมีเด่นหนึ่งและเด่นเจ็ดค่ะ เลขลักษณะนี้มันน่าจะมีนะคะ น่าจะมีหนึ่งกับเจ็ด ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลวิเคราะห์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ซึ่งเลขเด่นเจ็ดก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดสี่ นะคะ มาดูเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งห้า และ หนึ่งสี่ นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบเลขในกลุ่มที่ให้มานี้นะคะ ก็สามารถนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจได้นะคะ หรือว่าจะดูเพื่อความสนุกสนานก็ไม่ว่ากันนะคะ ได้จากสถิติที่ผ่านมานะคะ แล้วก็การสังเกตเลขนะคะ ดูเลขดับล่างกันนะคะ เลขดับล่างก็คือ เก้า นะคะ เลขดับล่างคือเลขที่คาดว่าจะไม่มาล่างทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เป็นเลขที่สามารถนำไปตัดเลขที่มีเยอะๆให้เหลือน้อยชุดลง ลดต้นทุนได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดพิจารณาดูนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากทุกท่านนะคะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เทวี Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ มีแต่โชคลาภโชคดีตลอดไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ